โยโย
อืมเลยเปิดพับ
เออ
นี่ นี่ เออ เออ
สาว
อะไรกันครับเนี่ย
มากหลาย
เอาบินมาดิ
<laughs>
บินดี้
จะรอดไหมเนี่ย
ที่อะไรกันเนี่ย
ไม่รู้วะกูปิดอันเนี้ยว่าอย่างเงี้ยมันเออ
เว้ยคนละบอกตีได้ดอก
อุ้ยอุ้ย นั่น
โอ้โห ลงทันละโอ้ระเบิด
โอ้ย
โอ้มันแหลมมาไกลเราอะเขาเดี๋ยวมันไปแล้วเห็นแล้วนะเพี้ยม
จุกจุกจุก
โอ้ ไป
อ้าว อ้าว ไอ้เหี้ยกองใครเป็นใครวะเนี่ย
ผมคุ้มสุด
ไปคุ้มมันนะ
สติอยู่ไหน ยังไม่หมดด้วย
พี่แกมายังไงเนี่ย
เสียงเดินมาอีกแล้ว
จะทากันกระสุนไหนวะ
สวยเพื่อน
ก็ยิ่งซอยอยู่เด้หนังไทยหันตรงหันนะ ตัวเห็นเสียวฟ้าว่าเหรียญมัน
ย่าง ย่างอย่างเดียวเท่านั้น ย่างอย่างเดียวเท่านั้น <laughs> เออ
ชอบมาตี
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
แต่มันก็สิยิงเป็นหมู่ซั่นล่ะเอาอยู่ในนี่ไหลเลียวบ่หันเมาบ้าละหันเสียงดาว
วิกุญแจลับคืออะไร มันใช้ยังไง
เอาสิ
แล้วกุญแจลับใช้ยังไง
มี
อ๋อ กดใช้ได้เลย
ทางหมู่เปิดแล้วบ่
อ๋อ
อ่าหมอลำเปิดแล้วไปเฮ้า
ทางเข้าเออ
โอ้ เป็นอย่างนี้นี่เอง
เห็นตีนเด้อ ตีนไผบุ อืมฮะ
อ๋อข้างว่า
มันมีอะไรอ่ะ
วิ
นี่นะ ภายในอีเวนต์เนี่ย เขาจะมีการดัดแปลงตึกต่างๆเนี่ย ไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลยทีเดียว
วงก็ มาทางเฮา
เนี่ย อย่างเมืองนี้นี่ นี่อย่างเมืองนี้
อุ้ย บุคลิกว่ะ
บอกมา
เราต้องมีสาระนิดนึง ก่อนที่จะเริ่มไม่มีสาระ นี่ แล้วเราก็บินได้ แบบนี้
สามแยกอือฮึ
มันตายแล้ว
ดูนะ เอากับต้นไม้แล้วก็กดบินแบบนี้ เอากับต้นไม้แปลกๆใช่ไหม เราแปลกมันแปลกหรือเราคิดเองวะ
อุ้ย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 
วิ่ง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 
ไม่สวนยังเนี่ย
Marked an open door.
ใช่ของบนยังมีอีกนะ
เจ็บนะ
เอาวงมาตี้
แรงกับเราจังเลย
ไอ้ซุ่มเว้น
หัวหนอมใส่
อยู่หม้องอ้ายมาเนี่ยสองตัว
ชิดแล้ว
มาแล้วขนาด
ใกล้ๆเลย
มีรถมาอีก
เฮ้ย โดนระเบิดด้วย แล้วโดนระเบิดแล้ว
Help!
แล้วหลังมา
เฮ้ย รถไฟ
Watch out! Watch out! Watch out!
ทางนี้มาอีกตัวนึงอยู่นี่
เฮ้ย
เพื่อนมันจะชุบกันต้นไม้นี่ต้นไม้มากเลย
Watch out!
เห็นวะ
โอ้ย
Thank you.
โอ้ยโอ้ย วาย
โอเคละ
Ten.
โอ้ยอยู่กันยังเยอะแยะยิงกูอีกแล้ว
โป่งเอ้า
บักสัตว์ดาบบินมาแล้วมั้งมึงอ่ะ
หน้ากู
ไหนตาระเบิดกูนะเฮ้ย
Help!
โอ้โหนักไม่พ้า
กระสุนเบิดว่ะ
อ๋อระเบิดพวกนี้ที่ระเบิดใส่กันวะนี่
ไหน
หน้ากูมา
เนี่ย
Thank you.
อ้าวกินไก่แล้ว
โอ้
เอ้า เอ็ม วี พี เฉย
เป็น
We are number one.
ได้ชับน้องชาย
สาวอ่ะพาเขาได้แชมป์
สาว สาวนี่
เจ้าเปิดไปเห็นผู้ชายซะเด้อ
โอ้ซ้ำแขนไปแล้ว
เออถ้าเต้นแม่ง
นี่เท่จัดเอ้ยเฮ้ย <laughs> ป๊าดน่ารักอยู่เด้อนี่สาวอินดี้โอ้
เราจะมีมนุษย์ introvert อยู่คนหนึ่งตรงนู้น <laughs> เฮ้ยทีมดี อันนี้บอกเลย อันนี้ทีมดีล้วนๆอันนี้ทีมดีจริง อันนี้ทีมดี ทีมดีเฉยๆเลย จริงๆนี่ทีมดี ทีมดี น้ำตาไหลแล้วอะแบบไอ้ปาระเบิดไปลูกดันเอาโดนเฉย